สวัสดีครับ สมองไม่หยุดโต ลองนึกภาพตามนะครับ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนไม่ได้เก่งที่สุด แต่กลับชนะเสมอ ความลับไม่ใช่พรสวรรค์ แต่คือสิ่งเล็กๆ ที่เขาทำทุกวัน และคุณเองก็เริ่มทำได้ทันที คลิปนี้จะเปิด 5 พฤติกรรม ที่ถ้าคุณเอาไปใช้จริง ชีวิตคุณจะขยับเร็วขึ้นกว่าที่คิดแน่นอน 1. ลงมือแม้ไม่พร้อม เขาไม่รอความสมบูรณ์แบบ แต่เริ่มแล้วปรับระหว่างทาง ความจริงที่ไม่มีใครอยากยอมรับคือ ถ้าคุณรอให้พร้อมคุณจะไม่มีวันได้เริ่ม เพราะความพร้อมไม่เคยเกิดขึ้นจริง มันเป็นภาพลวงตาที่คุณสร้างขึ้น เพื่อหลีกหนีความกลัวความไม่มั่นใจ และการรับผิดชอบต่อสิ่งใหม่ คุณคิดว่าถ้ารออีกนิดเก็บเงินเพิ่มอีกหน่อย หาความรู้ให้มากกว่านี้แล้วค่อยเริ่ม ทุกอย่างจะง่ายขึ้น แต่ความจริงคือคุณกำลังปล่อยเวลาให้หายไป โดยไม่ได้ขยับแม้แต่ก้าวเดียว โลกนี้ไม่เคยถามว่าคุณพร้อมหรือไม่ โลกถามแค่ว่าคุณเริ่มหรือยัง การลงมือแม้ไม่พร้อม หมายถึงการก้าวไปทั้งที่ยังไม่รู้ทุกคำตอบ การเริ่มแม้ยังมีความกลัวอยู่เต็มหัวใจ แต่เมื่อคุณลงมือทำ คุณจะได้ข้อมูลจริง ได้เจอบทเรียนจริง และได้เรียนรู้ทักษะจริง ที่ไม่มีวันหาเจอจากการนั่งรอความพร้อมบนเก้าอี้ การรอให้พร้อมต่างกับการเริ่มทันทีอย่างสิ้นเชิง เพราะคนที่รอจะจมอยู่กับความคิด แต่คนที่เริ่มแม้ไม่พร้อมจะมีประสบการณ์จริง และประสบการณ์คือสิ่งที่สร้างความพร้อมให้คุณ เหตุผลที่ต้องลงมือก่อน เพราะการเริ่มคือประตูสู่โอกาสทุกอย่าง ถ้าคุณไม่เคยเริ่ม คุณไม่มีทางรู้ว่าความล้มเหลว ที่คุณกลัวมันใหญ่จริงหรือไม่ และคุณจะไม่มีวันได้สัมผัสความสำเร็จ ที่รออยู่หลังความล้มเหลวนั้น การรอคือการเลือกความปลอดภัยที่หลอกลวง ผลคือคุณยืนอยู่ที่เดิมไปอีกปีอีก10 ปี แต่การเริ่มแม้ไม่พร้อมจะผลักคุณไปข้างหน้า และทุกการก้าวแม้เล็กน้อย ก็สะสมจนกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ คนทั่วไปคิดว่าต้องรอความรู้รอทุนรอโอกาส พวกเขาสร้างเหตุผลมากมายเพื่อเลื่อนความฝันออกไป แต่คนสำเร็จกลับคิดตรงกันข้าม พวกเขารู้ว่าทุนจริงๆ มันคือการเริ่มลงมือ ความรู้จริงๆ มันเกิดจากการแก้ปัญหาในสนามจริง และโอกาสจริงๆ มันปรากฏหลังจากที่คุณก้าวแรกไปแล้ว ลองดูที่เจฟ เบโซ เขาไม่ได้เริ่มอเมซอนในวันที่เขาพร้อม เขาลาออกจากงานที่มั่นคง ขึ้นรถเก่าๆ ตั้งโต๊ะทำงานจากประตูไม้ และเริ่มขายหนังสือออนไลน์ ทั้งที่ไม่มีใครบอกได้ว่า มันจะไปได้ไกลแค่ไหน ถ้าเขารอให้พร้อม อเมซอนอาจไม่มีอยู่ในวันนี้ หรือดูที่ J.K. Rowling เธอเขียนแฮร์รี่พอตเตอร์ในช่วงที่แทบไม่มีเงินเลี้ยงลูก ความพร้อมไม่เคยมี แต่การเริ่มลงมือคือสิ่งที่สร้างตำนาน เปรียบเทียบคนสองคนเริ่มจากจุดเดียวกัน คนแรกบอกกับตัวเองว่าขอเก็บเงินเพิ่มอีกปี ค่อยเริ่มทำธุรกิจรอเรียนรู้อีกนิดรอให้แน่ใจก่อน เขารอไปเรื่อยๆ จนเวลาผ่านไป 5 ปี ยังยืนอยู่ที่เดิมและโอกาสที่เคยมีหายไปหมด คนที่สองตัดสินใจเริ่มทันที แม้เงินทุนไม่มากแม้ความรู้ยังไม่ครบ แต่เขาเรียนรู้จากการลองผิดลองถูก ขยับปรับปรุงทุกวัน ผ่านไป 5 ปี เขามีธุรกิจที่เติบโตและเครือข่ายมากมาย ทั้งสองเริ่มจากจุดเดียวกัน แต่ผลลัพธ์ต่างกันอย่างสิ้นเชิง เพียงเพราะหนึ่งคนรออีกคนเริ่ม นี่คือความจริงที่คุณต้องยอมรับ ถ้าคุณรอให้พร้อมความฝันคุณจะอยู่แค่ในหัว แต่ถ้าคุณเริ่มแม้ไม่พร้อม ความฝันนั้นจะค่อยๆกลายเป็นจริง ความไม่พร้อมไม่ใช่อุปสรรค แต่มันคือเงื่อนไขที่บังคับให้คุณเรียนรู้ เติบโตและแกร่งขึ้น อย่าลืมว่าคนที่คุณชื่นชม ไม่เคยเริ่มต้นเพราะพร้อม พวกเขาสำเร็จเพราะลงมือแม้ไม่พร้อมต่างหาก 2. โฟกัสสิ่งสำคัญที่สุด เลือกทำสิ่งที่ส่งผลระยะยาวมากกว่างานเล็กๆ จุกจิก ความจริงที่เจ็บปวดคือ ถ้าคุณไม่รู้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตคุณคืออะไร คุณจะเหนื่อยอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่ไปไหนเลย เหมือนเรือที่ออกทะเลโดยไม่มีเข็มทิศ ต่อให้พายแรงแค่ไหนสุดท้ายก็แค่หมุนวนอยู่กับที่ การโฟกัสสิ่งสำคัญคือ การเลือกจุดเดียวที่มีค่าพอจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้ และตัดเสียงรบกวนอื่นๆออกไป มันไม่ใช่เรื่องของการทำให้ได้ทุกอย่าง แต่มันคือการทำสิ่งที่ใช่ให้ดีที่สุด ถ้าไม่โฟกัสสิ่งสำคัญ ชีวิตจะถูกกลืนไปกับเรื่องเล็กๆ ที่ดูเร่งด่วนแต่ไม่สำคัญ คุณจะตื่นมาพร้อมภาระเล็กน้อยร้อยอย่าง ตอบแชททำงานจุกจิกทำสิ่งที่ใครๆก็ทำได้ แต่ไม่ได้ขยับเข้าใกล้ความฝันของคุณแม้แต่น้อยหนึ่งวันกลายเป็นหนึ่งสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์กลายเป็นหนึ่งปี แล้วคุณก็พบว่าตัวเองเหนื่อยแทบตายแต่ชีวิตยังเหมือนเดิม เพราะคุณไม่เคยจับสิ่งที่สำคัญที่สุดมาลงมือทำจริง การโฟกัสถึงสำคัญ เพราะพลังชีวิตของเรามีจำกัด เวลาและสมาธิคือทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไป ถ้าคุณปล่อยให้สิ่งเล็กๆ แย่งพลังงานของคุณไปหมด คุณจะไม่มีแรงเหลือพอสำหรับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ คนทั่วไปคิดว่าการทำงานหนักเท่ากับการก้าวหน้า แต่คนสำเร็จรู้ว่าการเลือกทำสิ่งสำคัญที่สุดเท่านั้น ที่สร้างผลลัพธ์มหาศาล ลองนึกภาพชายคนหนึ่งที่อยากเป็นนักเขียน วันแรกเขาตื่นมาด้วยความฝัน แต่ก็มัวทำงานบ้านตอบโทรศัพท์ ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับเรื่องเล็กน้อย จนหมดวันโดยที่ไม่ได้แตะปากกาเลย1 เดือนผ่านไปเขายังไม่มีแม้แต่หน้ากระดาษเดียว ทั้งที่เหนื่อยทุกวัน แต่อีกด้านชายอีกคนที่มีฝันเดียวกัน ตัดสินใจโฟกัสสิ่งสำคัญ เขากำหนดว่าทุกเช้า2 ชั่วโมงแรกจะเขียนโดยไม่สนสิ่งอื่น เขาปิดโทรศัพท์ปฏิเสธสิ่งรบกวน วันแรกเขียนได้แค่1หน้า สัปดาห์ต่อมาเขียนได้10หน้า1 เดือนผ่านไปเขามีต้นฉบับ50หน้า แม้ยังไม่สมบูรณ์ แต่เขามีบางสิ่งที่จับต้องได้ และเมื่อเวลาผ่านไป1 ปีเขามีหนังสือเล่มแรกตีพิมพ์ นี่คือพลังของการโฟกัส คนแรกใช้พลังไปกับทุกอย่างที่ไม่สำคัญ และได้ผลลัพธ์คือความว่างเปล่า คนที่สองโฟกัสสิ่งสำคัญ และได้ผลลัพธ์คือความฝันที่กลายเป็นจริง การเติบโตไม่เคยเกิดจากการทำทุกอย่างพร้อมกัน แต่เกิดจากการทำสิ่งที่สำคัญที่สุดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความจริง คือ ถ้าคุณยังไม่โฟกัสสิ่งสำคัญ คุณจะยังเป็นคนที่เหนื่อยฟรีต่อไป แต่ถ้าคุณกล้าเลือกกล้าตัดสิ่งรบกวน กล้าทุ่มทุกอย่างไปที่สิ่งเดียวที่สำคัญที่สุด คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่สะสมทีละเล็กทีละน้อย จนวันหนึ่งคุณหันกลับมาแล้วแทบไม่เชื่อว่านั่นคือตัวเอง การโฟกัสไม่ใช่แค่กลยุทธ์ แต่มันคือเส้นแบ่งระหว่างคนที่ฝันกับคนที่ทำสำเร็จจริง 3. เรียนรู้ทุกวัน อ่านฟังหรือทดลองสิ่งใหม่ เพื่ออัปเกรดความคิดและทักษะ ความจริงที่แรงจนหลายคนไม่อยากยอมรับคือ โลกไม่ได้หยุดรอใคร และถ้าคุณไม่เรียนรู้ทุกวัน คุณไม่ได้แค่ยืนอยู่กับที่ แต่คุณกำลังถูกคนอื่นแซงโดยไม่รู้ตัว ข้อมูลวิจัยของ World Economic Forum เคยชี้ว่า ทักษะเฉลี่ยที่เรามีอยู่ตอนนี้ จะหมดอายุภายใน 5 ปีข้างหน้า หมายความว่าถ้าคุณหยุดเรียนรู้ในวันนี้ อีกไม่นานคุณจะกลายเป็นคนที่ไม่มีมูลค่าในตลาดแรงงานทันที ตัวเลขนี้อาจฟังดูโหดร้าย แต่คือความจริงที่กำลังเกิดขึ้นอย่างชัดเจน การเรียนรู้ทุกวันไม่จำเป็นต้องหมายถึงการนั่งเรียนหนังสือในห้องเรียน มันคือการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือฟังพอดแคสต์ สังเกตวิธีคิดของคนเก่ง หรือแม้แต่ลองทำอะไรที่ไม่ถนัดเพื่อสร้างประสบการณ์ใหม่ การเรียนรู้คือการสะสมพลังที่ไม่เห็นผลทันที แต่จะเปลี่ยนชีวิตคุณแบบก้าวกระโดดเมื่อเวลาผ่านไป ลองคิดดูว่าถ้าคุณอ่านหนังสือวันละ10หน้า ปีหนึ่งคุณจะอ่านได้ถึง 3,650 หน้า เท่ากับหนังสือความรู้เกือบ 20 เล่ม ขณะที่คนอีกกลุ่มที่ไม่ทำอะไรเลย ก็ยังคงเป็นคนเดิมที่ไม่มีมุมมองใหม่ ถ้าคุณไม่เรียนรู้ทุกวัน สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือความฝันของคุณจะติดเพดาน เพราะคุณยังใช้วิธีคิดเก่าแก้ปัญหาใหม่ โลกเปลี่ยนทุกวินาที เทคโนโลยีที่คุณยังไม่รู้จักกำลังถูกคนอื่นใช้สร้างเงินล้าน ความคิดที่คุณยังไม่เข้าใจ ถูกคนอื่นนำไปต่อยอดเป็นธุรกิจพันล้าน คุณจะตกขบวนโดยไม่รู้ตัว และวันหนึ่งจะตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าทุกสิ่งที่คุณมี ไม่เพียงพอต่อการอยู่รอดอีกต่อไป ในทางตรงข้ามถ้าคุณเลือกเรียนรู้ทุกวันแม้ทีละน้อย ผลลัพธ์จะทบต้นเหมือนดอกเบี้ย ความรู้ใหม่จะต่อยอดความรู้เดิม กลายเป็นคลังสมองที่ไม่มีใครพรากไปได้ สิ่งนี้เองคืออาวุธลับที่คนสำเร็จใช้ตลอดชีวิต บิล เกตอ่านหนังสือสัปดาห์ละหลายเล่ม อีลอน มัสก์เรียนรู้ด้านวิศวกรรมด้วยตัวเองจนสร้าง SpaceX และ Tesla ได้ แม้ไม่เคยเรียนในมหาวิทยาลัยด้านอวกาศมาก่อน โอปราห์ วินฟรี สร้างตัวเองจากเด็กหญิงที่เติบโตในครอบครัวยากจน ผ่านการอ่านการสังเกตและการเรียนรู้ไม่หยุด จนกลายเป็นผู้หญิงที่ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งในโลก เรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่เพราะเขามีพรสวรรค์ตั้งแต่เกิด แต่เพราะเขาไม่เคยหยุดเรียนรู้ ความจริงคือ คนทั่วไปเรียนรู้เพียงเพื่อเอาตัวรอด เรียนแค่พอทำงานได้ แต่คนสำเร็จเรียนรู้เพื่อเติบโต พวกเขาไม่ได้ถามว่า ฉันต้องรู้อะไรเพื่อทำงานให้เสร็จ แต่ถามว่า ฉันต้องรู้อะไรเพื่อพาตัวเองไปอีกระดับ ความแตกต่างเล็กๆ นี้เอง ที่กลายเป็นเส้นแบ่งใหญ่ ระหว่างความธรรมดากับความยิ่งใหญ่ คุณอาจเคยคิดว่าการเรียนรู้ทุกวันเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ถ้าคุณมองในเชิงสถิติ มันคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิต ข้อมูลจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดเคยเปิดเผยว่า คนที่ลงทุนเวลาเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง มีโอกาสก้าวหน้าในอาชีพมากกว่าคนทั่วไปถึง 30%และมีรายได้สูงกว่าค่าเฉลี่ยถึงเกือบ2เท่าในระยะยาว ตัวเลขนี้ตอกย้ำว่า ความรู้คือเงิน และการเรียนรู้คือการลงทุน ที่ให้ผลตอบแทนแน่นอนที่สุด ดังนั้นอย่าหลอกตัวเองว่าคุณยังมีเวลา โลกไม่รอคุณ และคู่แข่งก็ไม่รอคุณเช่นกัน ถ้าคุณไม่เรียนรู้ทุกวัน คุณกำลังเลือกที่จะล้าหลัง แต่ถ้าคุณเริ่มต้นวันนี้ แม้เพียงวันละเล็กน้อย คุณกำลังวางรากฐานของความสำเร็จที่ใครก็แย่งไปไม่ได้ คุณอาจไม่เห็นผลพรุ่งนี้ แต่เชื่อเถอะว่าอีก1 ปี 5 ปีหรือ 10 ปีข้างหน้า คุณจะหันกลับมาแล้วแทบไม่เชื่อว่านี่คือตัวคุณคนใหม่ ที่เติบโตขึ้นมาเพราะคุณเลือกที่จะเรียนรู้ทุกวันตั้งแต่วันนี้ 4. สร้างวินัยเล็กๆ ต่อเนื่อง ชนะด้วยความสม่ำเสมอไม่ใช่แรงฮึดชั่วคราว ความจริงที่หลายคนไม่อยากยอมรับก็คือ ชีวิตคุณวันนี้ไม่ได้ถูกกำหนดด้วยความฝันยิ่งใหญ่ แต่มันถูกกำหนดด้วยวินาทีเล็กๆ ที่คุณเลือกจะทำหรือไม่ทำต่างหาก หลายคนล้มเหลวไม่ใช่เพราะไม่มีเป้าหมาย แต่เพราะไม่มีวินัยเล็กๆ ที่ทำซ้ำทุกวันจนสร้างผลลัพธ์จริง คุณอาจเคยสัญญากับตัวเองว่า จะเริ่มออกกำลังกาย จะเก็บเงิน จะอ่านหนังสือวันละนิด แต่สุดท้ายก็เลื่อนเป็นพรุ่งนี้ เลื่อนเป็นอาทิตย์หน้า แล้วปีหนึ่งก็ผ่านไปโดยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ความจริงเจ็บปวดคือ ชีวิตคุณถูกสร้างขึ้นจากสิ่งที่คุณทำซ้ำๆทุกวัน ไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดว่าจะทำ งานวิจัยจาก University College London พบว่า โดยเฉลี่ยแล้วการสร้างพฤติกรรมใหม่ จนกลายเป็นนิสัยใช้เวลา 66 วัน และยิ่งคุณทำต่อเนื่อง โอกาสที่จะยึดติดกับพฤติกรรมใหม่นั้นก็ยิ่งสูงขึ้น เช่นคนที่ออกกำลังกายเพียงวันละ 15 นาทีติดต่อกัน 3 เดือน มีแนวโน้มที่จะยังคงรักษานิสัยออกกำลังกายไปอีกหลายปี ข้อมูลจาก American Psychological Association ยังยืนยันว่า คนที่สร้างวินัยเล็กๆ เช่นการจดบันทึกเป้าหมายทุกวัน มีโอกาสประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจมากกว่าคนทั่วไปถึง 42%ตัวเลขนี้ไม่ใช่เวทมนต์ แต่มันคือผลลัพธ์ของวินัยเล็กๆ ที่สะสมพลังจนกลายเป็นความเปลี่ยนแปลงใหญ่ ลองจินตนาการว่าคุณเริ่มเก็บเงินวันละ 100 บาท ฟังดูเล็กน้อยจนแทบไม่มีค่า แต่1ปีคุณจะมีเงินเก็บ 36,500 บาท 10 ปีคุณจะมี 365,000 บาท และถ้าคุณนำไปลงทุน คุณอาจกลายเป็นเศรษฐีได้ในอนาคต ในขณะที่อีกคนที่ไม่เคยเริ่มเก็บเลย ก็ยังคงนั่งบ่นว่าไม่มีเงิน ความแตกต่างไม่ได้เกิดจากความฝันความสามารถหรือโชคชะตา แต่มันเกิดจากวินัยเล็กๆ ที่สะสมอย่างต่อเนื่อง คนทั่วไปมักใช้ชีวิตตามอารมณ์ อยากทำก็ทำ ไม่อยากทำก็เลิก พวกเขามีเป้าหมายแต่ไม่มีเครื่องมือที่จะพาตัวเองไปถึงเป้าหมายนั้น ตรงกันข้ามคนสำเร็จเข้าใจดีว่า ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของแรงบันดาลใจที่วูบวาบ แต่คือการลงมือทำสิ่งเล็กๆ ซ้ำๆทุกวันแม้ในวันที่ไม่อยากทำ โคเบ ไบรอันต์หนึ่งในนักบาสเกตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เคยเล่าว่าเขาตื่นตี 4ทุกวันเพื่อฝึกซ้อม แม้จะไม่มีแมตช์ไม่มีใครดู แต่เขาเชื่อว่าถ้าเขาซ้อมมากกว่าคนอื่นวันละ1 ชั่วโมง อีก10 ปีเขาจะทิ้งห่างทุกคนแบบไม่มีใครไล่ทัน และนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง อีกตัวอย่างที่ทรงพลังคือ J.K. Rowling ผู้แต่งแฮร์รี่พอตเตอร์ เธอเริ่มจากการเขียนวันละเล็กละน้อยบนเศษกระดาษระหว่างนั่งรถไฟ ไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครเชื่อว่าผู้หญิงตกงานเลี้ยงลูกคนเดียวจะสร้างสิ่งที่เปลี่ยนโลกได้ แต่ด้วยวินัยเล็กๆที่เขียนต่อเนื่องทุกวัน ในที่สุดแฮร์รี่พอตเตอร์ก็กลายเป็นหนังสือที่ขายได้กว่าพันล้านเล่ม และสร้างจักรวาลที่ทั้งโลกจดจำได้ นี่คือพลังของการไม่ยอมแพ้ต่อวินัยเล็กๆ ที่ดูเหมือนไร้ค่าแต่สะสมจนเปลี่ยนทั้งชีวิต ถ้าคุณยังคิดว่าเดี๋ยวค่อยเริ่ม เดี๋ยวค่อยทำ คุณกำลังหลอกตัวเองอยู่ทุกวัน และพรุ่งนี้ที่คุณรอคอยมันไม่เคยมา วันนี้ต่างหากคือตัวตัดสิน ถ้าคุณเริ่มสร้างวินัยเล็กๆ แม้เพียง 5 นาทีต่อวัน คุณได้เปลี่ยนเส้นทางชีวิตแล้ว แต่ถ้าคุณไม่เริ่ม ชีวิตคุณก็จะเป็นเพียงผลลัพธ์ของการผัดวันประกันพรุ่ง และอีก10 ปีข้างหน้า คุณจะเสียใจที่ไม่ได้ลงมือในวันที่ยังมีโอกาส ดังนั้นอย่ามองข้ามพลังของวินัยเล็กๆ เพราะมันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่ ทุกความสำเร็จที่คุณเห็นในโลกนี้ ไม่ได้เริ่มจากก้าวกระโดด แต่มันเริ่มจากก้าวเล็กๆ ที่ทำซ้ำทุกวัน และสุดท้ายก้าวเล็กๆ เหล่านั้น จะสะสมจนกลายเป็นภูเขาที่คุณเองยังไม่เชื่อว่าตัวเองปีนขึ้นมาได้ 5. สะท้อนและปรับปรุงตัวเองทุกวัน ถามว่าวันนี้ดีกว่าเมื่อวานตรงไหน ความจริงที่เจ็บปวดคือ ชีวิตของคนส่วนใหญ่ไม่ได้พังเพราะผิดพลาดครั้งใหญ่ แต่มันค่อยๆถูกกัดกินทุกวัน จากการไม่เคยหยุดสะท้อนและปรับปรุงตัวเอง คุณอาจจะทำงานเหมือนเดิม คิดเหมือนเดิม พูดเหมือนเดิม ใช้ชีวิตแบบเดิมซ้ำๆ โดยไม่เคยถามตัวเองเลยว่า วันนี้เราดีขึ้นกว่าวันเมื่อวานหรือยัง ผลลัพธ์ก็คือผ่านไป 5 ปี 10 ปี ชีวิตคุณยังอยู่ที่เดิม ความฝันยังอยู่แค่ฝัน ความสำเร็จยังเป็นเรื่องของคนอื่นไม่ใช่คุณ ความจริงที่ต้องยอมรับคือ ถ้าคุณไม่สะท้อนและปรับปรุงตัวเองทุกวัน คุณกำลังเลือกที่จะหยุดนิ่ง และการหยุดนิ่งในโลกที่หมุนตลอดเวลา มันไม่ใช่การยืนอยู่ที่เดิม แต่มันคือการถอยหลังอย่างช้าๆ โดยที่คุณไม่รู้ตัว การสะท้อนตัวเองไม่ใช่เรื่องซับซ้อน มันคือการถามตัวเองตรงๆ ว่า วันนี้ฉันทำอะไรพลาด ฉันทำอะไรได้ดี แล้วฉันจะปรับปรุงอะไรให้พรุ่งนี้ดีกว่าเดิม มันเหมือนการส่องกระจกทุกวันเพื่อดูร่องรอยเล็กๆ ที่อาจเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคต ถ้าคุณไม่ส่อง คุณก็จะไม่รู้ว่าตัวเองเปื้อนโคลน เดินไปพบคนอื่นทั้งๆที่เลอะเทอะ และสุดท้ายไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ แต่ถ้าคุณส่อง คุณจะเช็ดมันออกได้ก่อนที่จะสายเกินไป ลองนึกภาพเป็นลำดับเวลา เริ่มจากวันแรกที่คุณตัดสินใจสะท้อนตัวเอง คุณอาจแค่จดลงในสมุดว่า วันนี้พูดจาไม่ดีใส่เพื่อนร่วมงาน วันต่อมา คุณพยายามปรับให้พูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลง ผ่านไป1 สัปดาห์ คุณเริ่มเห็นความสัมพันธ์ดีขึ้น เพื่อนร่วมงานไว้ใจมากขึ้น1 เดือนผ่านไป คุณได้รับโอกาสใหม่ เพราะคนเห็นคุณเป็นทีมที่น่าเชื่อถือ 3 เดือนผ่านไป เจ้านายเริ่มเล็งคุณสำหรับตำแหน่งเลื่อนขั้น ทั้งหมดนี้ไม่ได้มาจากการเปลี่ยนแปลงใหญ่โต แต่มาจากการสะท้อน และปรับปรุงทีละเล็กทีละน้อยทุกวัน ในทางกลับกัน ถ้าคุณไม่เคยสะท้อนเลย ทุกวันที่ผ่านไปคุณก็พกพาความผิดพลาดเดิมๆไปซ้ำอีก จนมันกลายเป็นนิสัย คนเริ่มไม่อยากร่วมงานกับคุณ โอกาสค่อยๆหลุดมือไปทีละอย่าง แล้วคุณก็จะบอกตัวเองว่า ฉันไม่มีดวงฉันไม่โชคดี ทั้งที่ความจริงคือคุณแค่ไม่เคยหยุด ถามตัวเองว่าจะดีขึ้นได้อย่างไร คนสำเร็จทุกคนล้วนมีวินัยในเรื่องนี้ ตัวอย่างที่ชัดเจนคือบิล เกตส์ เขามีนิสัยจดบันทึกสิ่งที่ได้เรียนรู้และสิ่งที่ผิดพลาดทุกวัน และทุกปีเขาจะใช้เวลา Think Week แยกตัวออกจากทุกสิ่งเพื่ออ่านหนังสือ และสะท้อนว่าชีวิตและธุรกิจกำลังไปทางไหน สิ่งนี้ทำให้เขาไม่เคยหยุดพัฒนา และมองเห็นโอกาสใหม่ก่อนใครอีกมากมาย หรืออย่างไมเคิล จอร์แดน ที่เคยถูกตัดออกจากทีมบาสเกตบอลโรงเรียน เขาไม่ได้โวยวายว่าไม่ยุติธรรม แต่สะท้อนว่าทำไมเขายังไม่ดีพอ แล้วใช้ความเจ็บปวดนั้นกลับไปซ้อมทุกวัน จนกลายเป็นนักบาสเกตบอลที่คนทั้งโลกยอมรับ นี่คือความต่างระหว่างคนธรรมดากับคนสำเร็จ คนธรรมดามักพยายามปิดตา ไม่อยากเจอข้อผิดพลาดของตัวเอง แต่คนสำเร็จกลับเลือกที่จะเปิดตากว้าง ส่องมันทุกวัน แล้วค่อยๆขัดเกลาเหมือนช่างฝีมือที่ลับมีดให้คมขึ้นเรื่อยๆ ผลลัพธ์คืออีก10 ปีข้างหน้า มีดของพวกเขาคมกริบจนสามารถตัดทะลุทุกอุปสรรคได้ ในขณะที่คุณยังใช้มีดทื่อๆที่ไม่เคยลับ ดังนั้นถ้าคุณยังคิดว่าไม่เป็นไรหรอก แค่ใช้ชีวิตไปวันๆ ไม่ต้องสะท้อนหรือปรับปรุงอะไร คุณกำลังเลือกชีวิตที่ถอยหลังโดยสมัครใจ แต่ถ้าวันนี้คุณเริ่มหยุดมองตัวเองวันละไม่กี่นาที เริ่มจากคำถามง่ายๆว่า ฉันทำได้ดีกว่านี้ตรงไหน คุณได้ปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งการเติบโต ที่เมื่อเวลาผ่านไป จะกลายเป็นต้นไม้ใหญ่แห่งความสำเร็จ ถ้าคุณชอบเนื้อหาสาระแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ช่องสมองไม่หยุดโตด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ